ต่อไปนะครับ กลับมาในการอุโบสถวิธีนะหน้า187นะครับสิกขาบทที่87เหมือนกัน ภิกษุรูปใด
ประ
ประสงค์จะให้ทำเตียงหรือแต่งอันใหม่พึงกระทำให้มีขาสูง8 นิ้วพระสุคตโดยยกเว้นไม่วัดรวมแม่แคร่ที่มีอยู่ภายใต้เมื่อให้ทำสูงกว่านั้นต้องอาบัติปาจิตตีที่มีการตัดเป็นวินัยกรรม เฉทนกะปาจิตตีปาจิตตีที่ต้องตัดวัตถุก่อนจึงจะแสดงอาบัติตกถ้าไม่ต้องการตัดให้ฝังขาเตียงลงพื้นให้ความสูงได้ขนาดนะครับอันไหนมันจะลำบากกัน
คนตัดก็ได้ตัดนะ
ตัดได้เสร็จใช่ไหม ไปขุดหลุมลำบากใช่ไหมครับคือสมัยก่อนเขาจะเป็นกุฏิดินอย่างนี้นะ ติดกับดินเลยนะครับนี่แหละ อันนี้นะครับให้ทำเตียงต่ำนะ นะครับมีขาสูงได้แต่ไม่เกิน8 นิ้วนะครับ8 นิ้วก็จะก็ประมาณ50 เซนครับ50 เซนติเมตรนะ ก็เอาไม้บรรทัดไปวัดกันแล้วกันนะครับ เอาเฉพาะตรงขาจริงๆนะตรงแม่แคร่นะไม่นับนะครับ แม่แคร่ที่เป็นตัวรองแผ่นกระดานใช่ไหมครับพ่อตรงนั้นนะไม่นับนะครับแม่แคร่มันจะใหญ่แค่ไหนก็ไม่เอี่ยวใช่ไหมไม่นับนอกจากเฉพาะขาที่มันขึ้นไปนะครับว่ามันยาวถึงไหนอันนี้ ไม่ได้โรงพยาบาลนะ มันจะมีล้อใช่ไหม ล้อก็ไม่นับนี่ครับพ่อไม่ใช่ขา มันเป็นล้อเตียง มันมีล้อเตียงแล้วก็ขายื่นออกมาใช่ไหมครับ ที่ เรียนมาจากอาจารย์แล้วก็บอกว่า ก็ไม่เอาล้อก็ไม่เอานะครับนี่นะ แต่ว่าที่เราไปนอนกันหน่อยเป็นห้องพิเศษใช่ไหมครับมัน
ครับ
เตียงสบายเลยปรับหน้า
มีโบท็อกซ์
เดี๋ยว
ไม่มีโบท็อกซ์
ไม่ต้องกลัวเลย ครับ แล้วก็เวลาไปบริจาคเลือดก็สะดวกนะเตียงแล้วก็ไม่สูงใช่ไหมครับต่ำๆนี่นะ เมื่อก่อนไปบริจาคที่กาชาดนะครับเตียงสูงนะ แล้วก็ไปบริจาคที่อะไรนะ เพชรบุรีหรือเปล่าครับตอนนั้นเพชรบุรีนะครับนั่นก็เตียงสูงธรรมดาเตียงเท้ามันจะเกินนะครับ50 เซนติเมตรทั้งหมดถ้าเตียงโรงพยาบาลเขาจะทำสูงใช่ไหมครับ
ครับ
เพื่อให้หมอเขาสะดวกเวลาไปตรวจโรคคนไข้ไม่ต้องไปก้มไปอะไรมากใช่ไหม
ครับ
นอกจากห้องพิเศษก็ ใช่ไหมครับก็ยังเว้นแต่นี่ไปที่โรงพยาบาลของหินนี่ก็สบายมีปัญหานะครับอย่างนี้ได้ อันนี้ก็มีปัญหานะถ้าให้ทำสูงกว่านั้น50 เซนนะครับก็ต้องบัตรไปตีในสิกขาบทนี้ที่มีการตัดเป็นวินัยกรรม หมายความว่าต้องตัดขาเตียงนั้นก่อนใช่ไหมให้มันได้ขนาดหรือว่าต่ำกว่านะครับถึงจะปลงอาบัติตกนะครับถ้าไม่อยากจะตัดก็ขุดหลุม
อืม
ฝังลงเสียนะครับอันนี้ข้างล่างนะครับ เวลาเขาสมัยก่อนก็เป็นกุฏิดินนะและกุฏิดินมันมีหลายแบบนะครับแบบที่เมืองไทยที่เขามาทำกันนะ
อืม
ถือว่าเป็นกุฏิดินที่ทำยากนะครับ
อืม
ความจริงมันยังมีกุฏิดินที่ทำง่ายกว่านั้นอีกครับ
อืม
ที่ประเทศอินเดียเขาทำกันนะไม่ต้องก่ออิฐเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ ไม่ต้องก่อเลยนะครับเข้าอิฐมาขยำนะ
อืม อืม
แล้วก็มีแปรงนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปในแบบมันเลย แบบก็คือไม้ไผ่ธรรมดาเนี่ยนะครับ
อืม
เหมือนกับที่เขาเทคอนกรีตลงใช่ไหม
อืม
เขาจะมีเป็นเหล็กเป็นรางใช่ไหมครับร่องนะเขาเอาไม้ไผ่มาสานขึ้นมานะครับแล้วก็เอาดินเทลงไปเลยนะครับเป็นดินเหนียวที่คลุกขยำอะไรเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็เทไปทำเป็นบ้านแล้วก็ทนด้วยนะครับอยู่ได้ตั้งหลายปีนะกว่าที่มันจะล่นหลุดลงมานะครับนะเขาใช้เวลาเขาบอกว่า ทำแค่คนเดียวเขาสร้างบ้านหลังหนึ่งนะเขาทำได้คนเดียวนะครับเพราะง่ายๆไม่ต้องปั้นไม่ต้องอะไรทำประมาณอาทิตย์หนึ่งเสร็จครับ
อืม อืม
ของเราในบ้านดินนี่เกือบตายนะ <laughs> โอ้ยคนไม่รู้เขาบอกว่าไม่ต้องใช้ทุนอะไรเยอะทำก็สะดวกการจะมีบ้านฝรั่งไม่ใช่เรื่องง่ายบ้านดินสิโอ้ลำบากจะตายนะครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่คิดเลย <laughs> แล้วใครดูแม่ ในวิดีโอนะใครดูใช่ไหมครับมันก็ง่ายใช่ไหม
อืม
แต่ความจริงโอ้ยไม่ง่ายเลยนะครับกว่าจะไป กับหญ้าดินเนี่ยเน้นขุดดินออกมาใช่ไหมแล้วตอนขั้นตอนขยำนะครับเอาเท้าเหยียบนะใช้เวลานานมากเพราะถ้าคนแก่ทำไม่ได้เขาลำบาก แต่ในความจริงมันมีกุฏิดินหลายแบบนะที่ง่ายกว่านี้ก็มีนะครับพื้นก็ไม่ต้องอะไรธรรมดาครับ มันก็เลยมีการที่สามารถจะขุดหลุมกุฏินั้นได้ <laughs> แล้วก็ฝังขาเตียงลงไปเลยนี่นะครับก็ได้ให้มันได้ขนาด นี้มาดูต้นบัญญัตินะครับ ต้นบัญญัติมาจากใคร มาจากพระอุปนันทสากยบุตรนะครับ โดยสมัยนั้น พระมีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของนาถบิณฑิกะข้าบดีเขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นท่านพระอุปนันทสากยบุตรกำลังนอนอยู่บนเตียงนอนอันสูงพอดีพระภาคเจ้าเสด็จจาริกตามเสนาสนะพร้อมด้วยภิกษุเป็นอันมากผ่านเข้าไปทางที่อยู่ของท่านพระอุปนันทสากยบุตรท่านพระอุปนันทสากยบุตรได้แลเห็นพระภาคเจ้าเสด็จมาแต่ไกลเทียวครั้งแล้วได้กราบทูลว่าขอเชิญเสด็จทอดพระเนตรเตียงนอนของข้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าข้านะครับ ยังกราบทูลพระพุทธเจ้าไปดูอีกนะครับยังไม่รู้ว่าผิดอะไรครับ
อืม
มันจริงมันไม่ดีใช่ไหมมันก็เหมือนของพวกฆราวาสนะมันสูงเกินไปนะครับเตียงต่างสูงใหญ่ใช่ไหมนะครับ จึงเมื่อพระเจ้าเสด็จกลับจากที่นั้นและรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอพึงทราบโมฆะบุรุษเพราะที่อยู่อาศัยนะครับนี่นะครั้นแล้วทรงติเตียนท่านพระอุปนันทาสากยบุตรโดยอเนกปริยายและรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่านะครับแล้วพระองค์ก็บัญญัติสิกขาบทนี้ขึ้นมานะเป็นอย่างนี้นะครับ ไอเตียงต่างนี้พูดไปแล้วว่าเตียงต่างมีสี่แบบเตียงต่างที่มีแม่แคร่สอดเข้าไปในขาใช่ไหมครับ เอาตัวแม่แคร่ ทำแม่แคร่แสดงว่าเขาต้องเจาะรูตรงขานั่นใช่ไหมแล้วก็แม่แคร่เสียบเข้าไปนะครับ เตียงที่มีแม่แคร่ติดเนื่องไปอันเดียวกันกับขาตอกตะปูใส่เข้าไปเลย ใช่ไหมครับ เนี่ยมีปัญหานะครับสบาย เตียงที่มีขาดังก้ามปูนะครับ คล้ายๆท่านบอกว่า เหมือนอะไรได้แก่เตียงที่เขาทำให้มีแม่แคร่ คาดเท้าเตียงโดยลักษณะคล้ายบัลลังก์นะครับ แล้วก็เตียงที่มี ขาจดแม่แคร่นะครับ
แนวขามันทำเป็นไม่แค่แผ่นเดียว
อ๋อแผ่นเดียวเลยใช่ไหมครับ ทำได้ใช่ไหมครับ
ทำได้
ครับ อ๋อมันต้องเป็นไม้ใหญ่หรือเปล่าครับ
แล้วก็เป็นไม้เพาะกันก็ได้
อ๋อครับครับ
ไม้เพาะกัน
ครับ
ขาได้ก็วาง ติดกับพื้นไปเลย
ครับ
ไม่ครับ ก็
อ๋อครับ นี่นะครับเนี่ยต่างก็เหมือนกันนะเตียงต่างเป็นอย่างนี้แหละ ต่อไปนะครับ มาดูคำอธิบายในกังขา260นะครับ
หมายถึงว่า
คำอธิบายท่านจะไม่อธิบายเยอะท่านบอกว่าเหมือนกัน อย่างแรกคือตอนที่ทำเองก็ดีใช้ทำก็ดีเป็นทุกกฎในประโยชน์ที่ทำใช่ไหมครับนะแล้วก็เป็นระดับไปดีตอนที่เสร็จแล้วได้มาอย่างนี้นะครับ แล้วก็อะไร ใช้ผู้อื่นทำเองหรือใช้ผู้อื่นทำเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่นต้องบัตรทุกกฎใช่ไหมครับแม้ได้ที่ผู้อื่นทำไปแล้วนะได้มาใช้สอยก็ต้องบัตรทุกกฎนะครับไม่ได้เหมือนกันนะเป็นจิตกาไปอีกทีเหมือนกัน ท่านจะไม่พูดเยอะแล้วนะครับอันนี้ ข้อ5นะครับในการขา260นะอธิบายมัญจปีฐสิกขาบท พึงทราบอธิบาย ในสิกขาบทที่5ต่อไป คำว่าเตียงได้แก่เตียงชนิดใดชนิดหนึ่งในบรรดาเตียงมีแม่แคร่สอดเข้าในขาเป็นต้นนะครับ แม้ต่างก็เช่นเดียวกัน เนี่ยต่างเนี่ยท่านจะอธิบายลักษณะต่างตรงนี้นะ ก็ต่างนั้นไม่ยาวมากเหมือนเตียงไม่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเหมือนอาสันธินะครับอาสันธิเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะแต่ต่างนี่ครับมันไม่ยาวเหมือนเตียง แสดงว่าเขาคล้ายๆเตียงนะแต่ว่ามันไม่ยาวมากเหมือนกับเตียงแล้วมันก็ไม่ใช่สี่เหลี่ยมจัตุรัสด้วยนะครับ อาจจะเป็นสี่เหลี่ยมอะไรนะ สี่เหลี่ยมไม่จัตุรัสนั่นแหละ
ก็เหมือนเก้าอี้อ่ะ
อ๋อครับ
เก้าอี้อ่ะบางทีมันก็ยาวข้าง
ครับ
ก็นั่งได้
ครับครับ เขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมอะไรนะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ
ไม่รู้ว่าเป็นสี่เหลี่ยมอะไร มันยาวข้างนึงนะ
ครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ย ชื่อว่าเฉทนกะนะครับก็เหมือนกับเปทนกะนั่นแหละต้องตัดเท้าเตียงหรือตังให้ได้ขนาดก่อนจึงแสดงอาบัติปาจิตตีนะครับ เหตุเกิดและประเภทอาบัติสิกขาบทนี้ผู้มีพระเจ้าทรงปรารภพระอุปนันทะในเมืองสาวัตถีบัญญัติไว้แล้วเพราะเหตุคือการนอนบนเตียงสูง อนาบัติภิกษุทำได้ขนาดก็ดีเนี่ยพอดีเลยใช่ไหมไม่ต้องอาบัตินะครับได้เตียงต่างที่เกินขนาดแล้วตัดก่อนก็ดีก็ไปตัดเลย ขุดหลุมฝังหาเตียงที่ยาวเกินขุดหลุมก็ได้นะครับหรือทำพื้นให้สูงก็ดีนะครับโอ้นี่ลำบากนะเนี่ย มันต้องไปหาอะไรมาถมนั่น <laughs> ขุดหลุมได้ง่ายใช่ไหมหรือถมพื้นให้สูงขึ้นนะครับถมเฉพาะที่อื่นตรงขานั้นไม่ถมนะให้มันสูงนะครับขามันจะได้ขนาดพอดี มันก็ลำบากนะตัดทีเดียวเลยง่าย นั่นก็พูดถึงว่าทำอย่างนี้ได้นะครับ ผูกทำเป็นแม่แคร่และใช้สอยก็ดีนะครับนี่ก็ได้นะครับหมายความว่ายกขึ้นไปพาดไว้นะ บนไหนนะ บนล่างร้าน ในสิกขาบทก่อนใช่ไหม <laughs> ข้างบนนี้ไม่ได้ปูแผ่นกระดานนะไอเตียงที่ขายาวมีปัญหาหรอกเพราะเราขาคล่อมไปเลยใช่ไหม คล่อมไปเลยนะครับยกขึ้นไปวางไว้บนคานจะทำให้เป็นแม่แคร่ใช้สอยนี่ก็ได้นะครับ
แล้วถ้าเป็นก้ามปูนี่มันจะหลุด
จะหลุดใช่ไหมครับ
ก้ามปูเพราะมันตั้ง
ครับ
บนไม้ผา
ครับ
มันก็จะหลุด
ครับ
ถ้าสอดไปในแม่แต่สอดไปในไอ้แม่เอาไม้แค่สอดนะ
ครับ
มันก็จะเจาะเป็นรูไว้แล้วก็แม่แค่ยัดเข้าไป
ครับ
มันก็จะไม่หลุด
ครับ
มันมีที่เป็นก้ามปูจะหลุด
ครับ แล้วก็ภิกษุบ้านเป็นต้นก็ดีไม่ต้องอาบัตินะครับสิกขาบทนี้มีองค์สองเหล่านี้คือหนึ่งเตียงหรือต่างเกินขนาดนะครับสองได้มาจากการทำเองหรือใช้ผู้อื่นทำ อย่างแค่องค์สองต้องไปเตียนะครับคำที่เหลือทั้งหมดเหมือนกับสูจิคราสิกขาบทนั่นเองแล จบการอธิบายมัญจปีฐสิกขาบทจบนะครับ
ยังมีสมุฏฐานหกเหมือนกัน
เหมือนกันนะครับมันเป็นสมุฏฐานหกเหมือนกันจตุกะกะไปตีเหมือนกันนะครับง่ายแล้วนะ